เฮาบ่มี
เฮามันบ่มีเงินซื้อ
โดย
อื
เฮาตั้งใจเข้าเยซูนี่แหละตายและตายกับเยซูนี่
ม อืม
เฮาบ่มีเงินจำนี่
เข้าแต่มื้อใดนี่น่ะ
มื้อวานนี่
เออ เอาพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนดินเนาะ ฮ่าดู พี่น้องเอ้ยเอาพอดี อ่าเพิ่นแนะนำให้มาเบิ่งครอบครัวนี้แหน่เด้อว่า เป็นแม่ฮ้างนางหม้ายพี่น้องเอ้ยเนาะอาศัยอยู่บ้านหลังน้อยๆเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยที่ไปที่มาเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ จั่งใดก็ขึ้นไปอ่าทักทาย ถามข่าวถามคราวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกฝนรินซ้ำ ฮ่าโอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอัดไมค์ไว้ก่อนอย่ามันตายนะพี่น้องเอ้ย อ่ามามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยสภาพเรือนซานเนาะโอ้ เออเด้อ เรือนน้อยๆหลังเตี้ยๆนี่เนาะ
สบายดี
โอ้ยสบายดีเอ้ยสบายดีเนาะ เออเจ้าเนาะ โอ้ อยู่ หลังน้อยๆพี่น้องเอ้ย เฮ้ยผักกระตูบ่มีบ่นี่น่ะ ฮะ อันนี้ว่าผักกระตูเจ้าน่ะ เออพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ผักกระตูพี่พรีเมียมตัวนี่
มัดซื่อ
ฮะ
มีแต่เชอะมัดนี่แหละ
มีแต่เซิร์กมัด โอ้ นี่นอนนอนจักคนนี่น่ะ
สองคนแม่ลูก
สองคนแม่ลูก
โดย
ผัวไปใช้น่ะ
ผัวเสียแล้ว
ผัวตาย โอ้
ตายรถตาม
ตายรถตำ
โดย
อืมอืมอืม อ๋อ
เฮาเจ็บตลอดเจ็บกระเพาะ
เป็นเป็นหยังเจ้านะ
เป็นกระดองตลอด
ฮะ
เป็นรอย
เป็นรอย
กระเพาะ
อ๋ออันอันผัวตายรถชนรถชนอยู่ใช่น่ะ
อยู่ บ้านแคมนั่นแหละ
อ๋อ
บ้านเมือง เราแซงรถเขา
ฮะ
เราแซงรถเขา
แซงรถเขา
โดย
ตายแล้วจักปีละ
สองปีนี่แหละ
สองปีอันนี้อันนี้ลูกกับผัวนะคนตายเห็นบ่
บ่แม่นแบบผัวกกนั่นเด้เราอันเราปะเขาเป็นรอย
เจ้ามีผัวกก
โดย
แล้วก็อันนี้ผัวที่สอง
ผัวที่สองนี่ตาย
ผัวที่สองนี่ตาย
โดย มีผัวกกลูกผัวกกเลย
ลูกผัวกกบ่แม่นลูกเจ้าบ่
มีลูกผัวเฮาลูกเฮานี่ลูกลูกแต่กกแหละ
อืม
ผัวตัวนี้กันยังบ่ทันเลยลูก
อ๋ออันนี้ลูกผู้ผัวอันตายงั้น
โดย
แล้ววันนี้เจ้ามีผัวใหม่แล้ว
ยัง
อ๋อ
อยู่ผู้เดียว
อ๋อ
นี่พ่ออีนี่ก็ปะเฮาเป็นรอย เฮาเจ็บตลอด
ปะเจ้า ย้อนเจ้าเป็นรอย
โดย เฮาเป็นกระเพาะลอยเลย
อ๋อ เป็นกระเพาะ
กินยาก็บ่มี อยากซื้อยาก็บ่มีเงินซื้ออยากซื้อข้าวแน่
อื ม อื
ซื้อข้าวข้าวกินก็บ่มีหม้อแกงก็บ่มี
ม มีเท่านี้บ่เจ้าอยู่น่ะ
โดย
ให้อันเจ้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งอยู่ใช้นี่น่ะ
นึ่งข้าวอยู่ตารางนั่นแหละ
ตารางพุ่นบ่
โดย
นี่บ่
โดย
อ๋อฝนตกครับอันนี้เฮือนไปสาตัวนี้น่ะ
มีเฮือนเอื้อย
เฮือนเอื้อยเจ้าบ่
โดย
อ๋อ
อยู่เฮือนเอื้อย
อ๋อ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  โดยจักปีแล้วลูกเจ้านี่
นี่เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
โดย
อันนี้คือลูกผู้ตายเนาะ ผู้ที่ว่าพออันถึงรถชนเนาะ
โดย โดย
แล้วแต่ว่าผู้เจ้าเอาใหม่นี่บ่ทันได้
บ่แม่นลูกผู้ตายลูกลูกแต่กกนั่นน่ะเฮาเอาอันน่ะได้ลูกลูกผู้ตายนี่ก็เฮายังบ่ทันได้ลูก
อ๋ออันลูกผู้ปะตัวนี้
โดย โดย
อ๋ออันผู้อันนั้นเอาใหม่นี่ตาย
โดย
อ๋อ
สองเดือนเฮาเอาใหม่นี่เอื้อย
อ๋อ แล้วก็ตาย
โดย
อืม เอาผัวได้เอาผัวใหม่ได้สองเดือนแล้วก็รถชนตาย
โดย
อ๋อท่านได้มีลูกกัน
เอาผัวเก่าได้ห้าปี
เป็นผัวเก่าได้ห้าปีแต่ว่าปะกันผู้นี้เนาะ
ปะกันเรานี่เราปบเฮาเจ็บไข้นี่แล้ว
ปบเจ้าแบบว่าโชว์นี่บ่
โดยเฮาเป็นโชตลอด
อ๋อ
มือบ่ได้เป็นเฮาไปเฮ็ดเวียกแฟนรับจ้างเขา มือเฮาเป็นเฮานอนอยู่เฮือนนี่
อื
นี่ช่องสามอาทิตย์นี่เฮาเช้า
มโดยโดยอ่ะ
เฮาเจ็บตลอด
อยู่ไม่เด้อบ่ยาก
โดย เป็นไข้ตลอดเฮานอนตลอด
อืมอ่ะพี่น้อง เอาเอา
นี่เฮาเมื่อยตลอดเฮาอั่นให้เขาชงชโลมก็เฮาติดหนี้
อืมติดหนี้เท่าไหร่
เฮาติดหนี้สามแสน
อืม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 
เมื่อยตลอดเลยไปตลอดบ่ได้อยู่เฮือน
โดย
นี่คันยามฝนนี่ฝนหัวตลอด
อืมอืม กินเลยเนาะ
นี่
อันนั้นหม้องเรือนครัวบ่แต่ว่าเจ้านี่บ่ได้จุไฟอยู่เทิงนี่เนาะ
โดย โดย
อยู่ตาราง นอนตอนค่ำตอนคืนบ่ได้อัดบ่ทางนี้อัดอยู่บ่นี่
อัด
ไผอัดอัดมันอันนี้บ่
นี่
อ๋อ อืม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 
ผ้าห่มก็บ่มียามหนาวก็หนาว
มีเท่านี้เหรอวะ
โดย
อ๋อ
ส่งเสื้อลูกก็บ่มีไปโรงเรียนก็บ่มีมีแต่ขอเอา
เพิ่นเพิ่นเรียนฮอดไสแล้วนี่น่ะ
เรียนอยู่นี่แหละ
ปหยังปหยัง
เรียนบ้านปสอง
ฮอดปสองแล้ว
โดย
อืม โดยโดย หือปหนึ่งหรือปสอง
ปหนึ่งกับปสองปสองนี่ยังบ่เป็น
อืม ว่า
<laughs>
อ๋อเพิ่นก็บ่บ่ได้ค่อยดื้อเนาะ
ปสองนี่บ่ฮู้
เพิ่นดื้ออยู่บ่
โดย จักแล้ว
อืมแล้วซุมื้อนี้เจ้าหาอยู่หากินยังจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่
มีแต่รับจ้างเขา
รับจ้างแบบใดน่ะ
โดยไปหาหน่อไม้ไปหาปีกล้วยขาย รถก็บ่มีรถจักรก็ยืมรถจักรเขา ไปหาหน่อไม้อยู่เวียดหรือยืมรถเขา
ไปหาหน่อไม้อยู่เวียดหรือไปหาหน่อไม้อยู่เวียด
ไปหาไปหาหน่อไม้ไปขายอยู่เวียด ไปหาปีขายอยู่เวียด
หาปีนี่เฮาไปหาไม่ใช่นี่นะหาของเฮาเองบ่หรือของ
บ่แม่นชวนเขาเฮาคอเอา
อ๋อ
คันเฮาลักอยู่เขาไหม
อันนี้เฮาขอเอา
คอเอา
แล้วมาขายได้ในใดขายได้
ได้หกสิบเจ็ดสิบเงินเงินเวียด
เงินเวียดนี่เพิ่นเอิ้นเอิ้นเอิ้นหยัง
นี่เงินเวียดนี่ขายหน่อไม้แต่เช้านี่
อันนี้
ได้หกสิบ
หกสิบ
โดย
เบิ่งพี่น้องเป็นในใดอันนี้โอ้นี่บ่
โดย
สามพันบ่นี่นะ
ชาวพัน
ฮะสามพันกีบบ่ถ้าเป็นเงินเงินกีบเท่ากับสามพันบ่
สิบห้า
สิบห้าพัน
โดย
อ๋อถ้าเป็นเงินกีบเท่านี้สิบห้าพัน
โดย
อ๋ออันนี้
นี่มื้อแรงซื้อข้าวกิน
โอ้อันเบิดเท่านี้บ่เงินเจ้าน่ะ
หมดเท่านี้แหละ
อันนี้อันนี้เฮาเฮาต้องไปแลกบ่นี่หรือว่าในใด
ไปซื้อข้าวเปลี่ยนมื้อมื้อแรง
เฮาเฮาเฮาเวลาเฮาไปซื้อนี่เฮาเอาเงินนี่ซื้อเลยบ่
ซื้อนี่เขาบ่เอาเฮาคนเราเทิงเฮานี่
เฮาเฮาต้องไปแลกเป็นเงินลาวเฮาก่อนบ่
โดย
เฮาไปแลกอยู่ใช้นี่นะ
ไปไปเปลี่ยนอยู่เวียดนั่นแหละ
เปลี่ยนอยู่เวียด
โดย
อ่าอันนี้ก็ได้หกสิบอันนี้เนาะ
หกสิบหกสิบ
หกสิบเป็นเงินกีบกะอ่าอันนี้อันนี้
สี่สิบ
ฮะ
สี่สิบเปลี่ยนนี่
ได้สี่สิบนึงได้สี่สิบพันกีบนะ
โดย
เอามาใบหนึ่งนี่สิบห้าพันเป็นบ่
โดย
อันนี้ก็สามสิบสี่สิบห้า
โดย
เนาะ
โดย
แม่นบ่
แม่น
อ่า
สี่สิบห้า
อันนี้ได้ หกสิบอันว่าเพิ่นเอิ้นดงบ่
โดย
อืมเท่ากับได้อยู่สี่สิบห้าพันกีบเนาะ
โดย
เบิดเท่านี้บ่ทั้งเนื้อทั้งตัวเจ้าน่ะ
หมดเท่านี้แหละ
อ๋อ
รับจ้างไปซื้อข้าวหมด
โดยอันนี้
อยากซื้อยาเจ็บอยู่บ่ได้บ่มีเงินซื้อ
อันนี้คือเงินเจ้าเอาไปขายหน่อไม้
โดยไปหาขายหน่อไม้มื้อเช้านี่
อันนี้นี่คือไปขายให้ฟังเบียดพุ่นบ่
โดยอยู่ระบาวคนนี้
อืม
ใช้น้ำมันชาวพันไปกลับมากลับ
อืม
ยืมรถเขาบ่มีรถรถไปก็บ่มีฉันรับจ้างย่างเอา
อืม
นี่พ่ออีนี่ที่เก่าเขาเอาโอ้ยเราเทมหมดชงเสือเฮา
บ่
โดยคันเว้าพื้นเราก็เราอันอยากเฮาอยากให้เลย
เป็นอะไรก็
เราเทมหมดชงเสือเฮา
ทิมทิมชงเสือเจ้าหั่นบ่
เทมอยู่ตารางหมด
เอาเราก็ทิมเป็นยังไง
แล้วเว้าเฮาตู้เฮาเจ็บเด้
อ๋อ
เฮาเจ็บตลอดแล้วเว้าเฮาหยอกแล้วเว้าอันเจ้าขี้คร้านเฮ็ดเฮือนเฮาเจ้าเมื่อ
อ๋อ
เจ้าเราทิ่มตลอดส่งเสือเฮาอยู่ตาราง
อันผัวผัว
บัดนี้เฮาเป็นรอยเราปะเลย
ตอนกี้น่ะเจ้าย่างบ่ได้ได้บ่
บ่ได้เลย
เซามาจักปีแล้วซะ
เช้านี่สองปีนี่แล้ว
อืมตะกี้นี่นอนอยู่ซื่อๆไปบ่ได้
ไปบ่ได้ขี้เหี่ยวบ่ได้เลยนอนอยู่เฮือนนี่
อื มอื
อยากกินยาบ่มียาบ่มีเงินซื้อ
อๆๆๆ แต่ว่าตอนนี้น่ะอันว่าโรคอันเป็นตะกี้น่ะเซาแล้ว
โดย
อื
มือเช้าเช้ามือเป็นเป็นเป็นตลอดสองสามมือเป็นอีก
ม อื
สองสามเดือนเป็นอีก
ม อือๆ
อันนี้สองสองมือสามมือนี่แหละเฮาเช้า
อืม
เฮาเจ็บตลอด
เจ้าน่ะมีลูกจักคนเจ้ากับกับผัวอันคนเก่าอันคนที่ว่าปะเจ้า
จนฮ้อนคอ สี่คน
สี่คนพู้
โดย
อ้าวแล้วไปไสเบิดซะ
ผู้ชายผู้นี้แหละผู้ชายอยู่นำพ่อ
ไปอยู่นำพ่อ
โดย
ผัวนี่คนบ้านเดียวกันบ่
คนบ้านเดียวนี่แหละ
อ๋อ
ลูกเงินเฮือนผัวก็แนวนี้แหละ
แนวนี้แหละ
โดย
แต่ว่าเพิ่นเอาเมียใหม่แล้วบ่
เอาเมียใหม่แล้ว
อ๋ออ๋อๆคนบ้านเดียวกัน
โดย
อืมแต่กี้นี่นอนอยู่เรือนหลังนี้บ่ตอนอยู่กับผัว
โดย
อื
ตอนเฮาเป็นรอยนี่เขานอนเฮือนหลังนี้แหละ
ม อืม
ย่างบ่ได้ขี่บ่ได้เลย
อือๆๆๆ
นี่มือเป็นบ่ได้ไปไสเลยอยู่เฮือนตลอดมีแต่นอนไห้กับไห้
อืม อืม
น้ำก็บ่มีน้ำจะใกล้
โดย
น้ำกินก็บ่มี
อืมนะอันอันผู้ผู้อันน่ะใหญ่สุดนี่ผู้หญิงผู้ชายลูกเจ้าน่ะ
ผู้หญิง
เอาผัวแล้วบ่
ลูกกกมันโดยเอาผัวแล้ว
อ๋อ
เอาผัวอยู่เมืองนองอยู่บ้านพูนตง
โดย อืม
สองเดือนนี่แล้ว
อืมๆๆสองหากเอาสองเดือน
โดยนี่ลูก
อ๋อ อันนี้ลูกชาย
โดย
ผู้ใหญ่นี่
โดย
อ๋ออันนี้บ่ได้อยู่นำเจ้าบ่
บ่บ่ได้อยู่
อยู่นำพ่อ
โดย
ปันกันบ่หรือว่าแนวใด
ปันกันเฮาอันแบบเฮาอันอยากอันอยากเลี้ยงบ่มีข้าวบ่มีเงินซื้อ
อื
ปันกันปันกันซื้อ
ม อืมๆอันน่ะอยู่นำผัวนี่ผู้หนึ่ง
โดย
อยู่นำเจ้า
อยู่นำเฮาช่อง
ไสซะอีกผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งตาย
อ๋อผู้หนึ่งตาย
โดย
อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชายอันตาย
ผู้หญิง
เอื้อยผู้นี้บ่
บ่แม่นน้องผู้นี้
น้องผู้นี้อีก
โดยเฮาอันได้อันน้องผู้นี้แล้วเฮาเป็นรอย
อ๋อ อ๋อ
เฮาเป็นตลอดเจ็บตลอดผัวเฮาด่าด่าตลอดเฮาเจ็บนี่
โดย อื
เฮาเว้าพื้นผัวเฮาจนยังไห้
ม คือผัวนี่เพิ่นบ่ฮักบ่แพงเจ้านะนี่เนาะ
โดย
เพิ่นตีบ่
เราด่าตลอดเราตี
ตีเลย
ตีตลอด
อื โดยโดย
นี่เฮาอยะเฮาอยู่ผู้เดียวเฮา
อืม
หม้อแกงก็บ่มี
อืมอืมอืม
ข้าวกินก็บ่มีน้ำกินก็บ่มีน้ำก็ตักไกล
อืมเท่ากับนึ่งข้าวนึ่งน้ำเจ้าบ่ลงไปนึ่งหั้นแม่นบ่
โดย
อ๋อ
นี่ยามแดดเฮา ลง ลงเฮ็ดกินอยู่พุ่นอยู่ตาราง คันยามฝนจะเฮาเฮ็ดกินอยู่พุ่น
โดย
เขาให้เขาว่าอันดำในเฮือนเฮาในเขาเจ้าเฮ็ดกินอยู่ตารางเฮาดำเลย
อืมเฮือนเพิ่นดำ
เฮาอด อดเอา
อืมเจ้าคือบ่จุอยู่นี่ฉันจุอยู่เฮือนเจ้านี่ จุเอาขี้ตะไคร้เฮ็ดคือเฮือนคนอื่นนี่บ่ได้บ่
เสามันหักหมดแล้ว
อืม
เจ้าลงตารางเจ้าเห็น
โดยโดย เป็นเอิดเติดอยู่เนาะเฮือนเราก็ได้
โดย
พี่น้องเอ้ยเห็นไหม เนาะเฮือนหลังน้อยอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า
แบบดินสิดินอาย
อันนี้บ่
แบบเฮือนนี่เฮือนบ่บ่มีเฮือน
อืมดินนี่ดินดินอ้ายบ่
โดยเฮามาเฮือนอายเด้เฮามาแต่เฮือนผัวจะเฮาอยู่กับอาย
อ๋อตอนตอนทำอิฐน่ะ ไปอยู่เฮือนผัว
โดย ตอนตะบิดอันเฮาอยู่อันเฮือเฮือนผัวบัดเฮามาปะกันจะเฮาอยู่เฮือนอาย
อืม
เฮาอยู่ต่างอยู่ผู้เดียวเฮา
อืมอืมตอนนี้ก็เข้าเท่ากับสู่ชีวิตเลี้ยงลูกผู้เดียวตอนนี้เนาะ
โดย
แต่ว่าอีกผู้หนึงน่ะเอาผัวแล้ว
ผู้หนึงอันเอาผัวแล้ว
เอาอยู่
เอาอยู่บ้านพูนตง
คุณตรงเพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่บ่
สองมือเขาไปเยี่ยมมายาม
อืม โดยโดย
เจ็บตลอดคันเจ็บนี่เฮาให้ตลอด
อืมอืมเท่ากับอ่ามีลูกอยู่สี่คนแต่ว่าตายผู้หนึงเหลือสาม
โดย
อืมแต่ว่าเจ้าเลี้ยงผู้ผู้นี้ที่ว่าอยู่เจ้าเนาะ
โดย
อืม ตอนนี้นะหาหน่อไม้หน่อมันหาทุกอย่างที่พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
โดย
ถ้าบ่หาได้จะเอื้อยจักปีได้เจ้าน่ะ
บ่ฮู้ปีได้ละสามสิบ
อืมชื่อว่านะ
สามสิบห้า
ชื่อว่าไหนชื่อนะ
ชื่ออันชื่อแอด
ชื่อแอด
โดย
อ๋อ
แม่แม่เพชร
แม่เพชรเนาะ
โดย
อืม อืมอืมถ้ามื้อใดบ่ได้หาเอื้อยบ่ได้หาได้จะมีกินอยู่บ่
บ่
อ๋อ
อยู่เนียนอยู่เฮือนเขาบ่ได้จ้างนี่
อืม
มือมือไปอีกคนเช้า เจ็บกระเพาะตลอด อยากซื้อยาบ่มีเขาซื้อบ่มีเงินซื้อ
อืมเท่าเท่ากับเจ้านี่ไปหาของขายอยู่เวียดอย่างเดียวเนาะพวกปีพวกหยังนี่เนาะ
โดย
อ๋อ
ได้แต่เก้าสิบเก้าสิบเงินเวียดเจ็ดสิบเงินเวียด
อ๋อแต่แต่ละเทื่อแม่นบ่แต่ละเทื่อนะ
ซื้อข้าวกินโดย กินข้าวเจ้า
อื
ซื้อข้าวเจ้าตลอด
ม อืมๆๆๆๆพออ่าได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะแต่ละเทื่อเนาะเนาะ
โดย
อ๋อ
ดินเฮ็ดก็บ่มี
โดยข้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็บ่ได้มีเฮ็ดเนาะ
บ่มีมีแต่รับจ้างเขา
อื
คันเขาเอิ้นนั่นไปจะเฮาไป
ม โดยคำว่าเพิ่นบ่ได้เอิ้นก็แม่นบ่มีเฮ็ดนะ
โดย
หาแต่หน่อไม้หน่อมันมาพอได้ขายอื
โดย มีแต่หาปีกล้วยหาคอนำเขา
ม อื
คันนั้นลักเอาเขาให้เขาไม่
อๆๆๆ อื
มีแต่คอเอา
ม
ไปขายอยู่เวียดพุ่น
โดย
ได้อันเก้าสิบเจ็ดสิบ
เราขายอยู่ลาวเราบ่ได้บ่
ขายอยู่ลาวเฮาบ่ได้เขาซื้อมื้อซื้อก็เขาซื้อ
อื
มื้อบ่ได้เขาบ่ได้ซื้อก็เฮาบ่มีข้าวกิน
ม อืมคือเราไป
เฮาไปตลาด
คือเราไปขายอยู่พู้นน่ะมัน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 ได้ดีกว่าบ่หรือว่าเราไปขายอยู่พู้นน่ะมันเบิดทุกทุกมื้อ
หน่วย สามพัน เงินเวียด
อืม
สองพัน สามพัน ห้าพันคันมันใหญ่
อื
คันมันใหญ่จะห้าพันคันมันน้อยจะสองพัน
ม อือๆๆ
สามพัน
อืม
สี่หน่วยได้สิบพันห้าหน่วยสิบพันขายปะ
อันหัวหัวหัวปีแม่นบ่
โดย
อ๋อ
ขายหน่อไม้อันทงหนึ่งห้าพัน
ถุงหนึ่งห้าพัน
โดย
อืม
บางคนนั้นสามทงมันได้สิบพัน
โดย
ขายหน่อไม้ขายปะ
อื
ปะตลอด
ม อือๆ
คันเฮาบ่ได้อันขายปะจะเฮาบ่มีซื้อข้าวบ่มีเงินซื้อ
อืม หลักๆเลยคือหาเงินซื้อข้าวเนาะเจ้าเนาะ
โดย
อาสิหาเงินซื่อๆแหละ
ผัวก็บ่มีมีแต่อยู่ผู้เดียว
อืม
กล้วยก็บ่มีสวนก็บ่มีมีแต่รับจ้างเขา
มีแต่รับจ้างไปวันๆ
โดย
อ๋อพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่ลูกสู่เต้ากิน
โดย
อ๋ออาๆคือถ้วยบ่วงเจ้าก็มีมีแต่ส่ำนั้นติ
นุ่งสิ้นเสื้อก็ โดย
บ่มีหยังดีแล้วเราอะเนาะเออๆอา
บ่มีหยังข้าวกินก็บ่มี ส่งเสื้อก็บ่มี
อาๆๆๆโดยคือเห็น
ผ้าห่มยามหนาวแห้งกระเต็ก
อื
ลูกไห้ตลอด
ม อืมๆๆๆเนาะอาเฮ็ดจั่งใดเนาะเราก็แม่
โดย
แม่ร้างทั้งแม่ร้างทั้งแม่หม้ายเนาะ
โดย
อ่าที่แรกนี่เป็นแม่ร้างเนาะ
โดย
แล้วมาเป็นอันน่ะแม่หม้ายเอาผัวใหม่แล้วผัวตายปะเนาะ
โดย
อ๋อเอาหาก็ได้สองเดือน
โดย
แล้วก็ตายรถชนเลย
โดย
อ๋อ แล้วเพิ่นเสียค่าหัวหยังให้อยู่บ่
บ่มีเลย
อ๋อ
เขาบ่ให้เลย มีแต่เขาให้อายเรา
อ๋อ
บัดนี้อั่นอายเราเอาเงินก็เข้าคุกเลย
เอ้า อ้ายเข้าคุก
เข้าคุกอายเราอันผู้รถตำเด้ เขาขายเราขายยามา
เออ
เข้าคุกเลย เราบ่ให้เฮาเงินสองล้านก็เราบ่ให้
เออๆ อืม
เฮามีแต่ไปซื่อๆแบบผัวเฮาเขาปะเด้
โดยโดย
เขาปะเลยอยู่นำเฮาเลย แบบมันรถเหยียบรถ รถตำนี่ก็ อายเราเอา บัดเฮาบ่มีเลยเฮา
อืม อืมอืมๆๆโอ้ฝนตกแรงซำเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ยเป็นไดเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตก แรงขนาดเนาะ
โดย
อ้าฝนตกรินเลย อืมแต่ว่าอันบ่ได้รั่วปานใดเนาะ
บ่ได้หัวปานใดแบบมันลมเด้
เวลาลมพู้นเนาะ
บ่มีบ่อนนอน
อืมแต่ว่าผักกระตูเรานี่แหละนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ริมทางจ้ำเนาะ
โดย
คิดย้านอยู่บ่
ย้าน
ย้านหยังหลายกว่า
ย้านคนเลย
ย้านคนเนาะ
โดย ผีจะบ่ได้ย้าน ย้านแต่คนนี่แหละ
ผีนี่มันบ่มีอยู่แล้วเนาะ
โดย
ย้านแต่คนเนาะเพราะมันริมทางเนาะ
โดย
อืมอือๆๆ
คิดในใจนี่อยากได้เฮือนแน่อยากได้รถไฟแน่ บัดบ่มี
แล้ว
จิตใจเฮาใหญ่ก็ว่าอยากได้
อืมใจนี่ใหญ่อยู่แต่ว่าร่างกายมันเฮ็ดบ่ได้
โดย
อืม อือๆๆสู้
ได้เงินมีแต่ซื้อเอา
อืม อืมคือแบบว่า สู้ชีวิตนะเรานี่เนาะทุกข์อยู่นะเนาะเบิ่งเราก็ เออ
ทุกข์เฮาเจ็บตลอดนี่
เออ แบบคิดมาแล้วตำใจตำอกตำใจแล้วว่ะเนาะ กับคิดเรื่องผัวเก่านี่ก็โอ้ยเนาะ แบบเพิ่นข่มเหงทรมานอีหลีติ
โดย โดย
อื
นี่เฮาเข้าเฮาอั่นเข้าพระเยซู
ม ตอนนี้บ่
โดย
อ๋อ
แบบเฮาอั่นบ่มีหมูบ่มีไก่จำเด้ เฮาเฮาเข้าพระเยซูนี่
อ๋อ เพราะว่าเข้าพระเยซูนี่อันว่าบ่ได้บ่ได้เข้ากับผีเนาะ
โดย
แต่ว่าอันนี้นี่เราต้องถือผีนี่ต้องจ้ำหมูจ้ำไก่
โดยเฮาแบบเฮาบ่มี
เราอะบ่มี เราอะบ่มีเงินซื้อ
โดย
อื
เฮาตั้งใจเข้าเยซูนี่แหละตายแล้วตายกับเยซูนี่
ม อืม
เฮาบ่มีเงินจำ
ตายก็ตายอันว่าในแบบว่าอ่าพระเยซู
โดย
อืมเพราะว่าอันนี้น่ะ ถ้าบ่เข้าศาสนาพระเยซูนี่คือจ้ำฮีตผีเนาะ
โดย
เจ้าล่ะบ่มีเงินซื้อ
โดย
อ่าซื้อไก่ซื้อหมู
โดย
อ่า เออๆๆเนาะ หลายตนเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเราก็แม่ม่ายอ่าเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะแต่ว่าผู้ชายนี่เพิ่นก็อยู่นำพ่อตลอดเลยเนาะ
ตลอดเลย
เพิ่นบ่ได้มา
บ่ได้มาเลย
อืมเพิ่นแยกแยกกันตอนใหญ่แล้วบ่ลูกผู้ชาย
ตอนน้อย
น้อยส่ำใด
น้อยอันซ้ำมันสิบสี่สิบห้าสิบแปดปี
อ๋อแปดปี
แต่แปดปีแปดปี
อืมอือๆๆโดย
ปันกันแต่แปดปี
อาๆๆเนาะ
บ่มีเงินเลี้ยงเด้เฮาซื้อข้าวก็เฮาอั่นซื้อบ่ได้ลูกหลายเฮาบ่แพ้
อืม
ไปหา
แต่มาบายเลยจู้ไม่ใช่
ปีกล้วยตลอด
อืมๆๆ
แต่เราบายจู้
ไปรับจ้างเขาตลอดนี่เขาบ่ได้จ้างบ่ได้เอิ้นเฮาจะเฮาไปหาหน่อไม้
อืม
ยามไปจะไปคันดีคันเช้าอั่น เฮาเป็นกระเพาะนี่จะเฮาอั่น ไปรับจ้างเขา มือเฮาเป็นจะอยู่เรือนตลอด
อืม ไปบ่ได้มันเจ็บแรงบ่
ไปบ่ได้ เจ็บแห้ง
อื
ทางฮ้อนตลอดฮ้อนตลอด
ม อืมอือๆ
อยากกวดบ่มีเงินกวดไปช่องไอ้โกบ่มีเงินอยากกินยาก็บ่มีเงิน
อืม อื
อยู่ซื่อๆ
ม อืมๆๆๆตายตนเลาเด้อพี่น้อง
อยากกินหากใบจะบ่ฮู้
อืม
อยากซื้อเอาบ่มีเงิน
โดย จั่งใดเนาะ
โดย
<sighs> อ้าวจั่งใดก็สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
โดย
จั่งใดซะเนาะอ่าเราก็ความฝันเราก็อยากมีรถมีเรือนเนาะที่ว่า
โดย
ความคิดนั่นน่ะเนาะแต่ว่าร่างกายสู้บ่ไหว
โดย
อ่า
โดย
เคยเป็นเปี้ยเป็นรอยมาเราก็ได้ เนาะ
โดย
ตอนนี้ถือว่าอาการตอนนั้นน่ะเซาแล้วเนาะแต่ว่าเหลือตัวอันโรคกระเพาะอิหยังนี่เนาะมันเฮ็ดให้เมื่อยอ่อนเพลีย
โดย โดย โดย
กินหยังก็เจ็บเนาะ
มือเจ็บเจ็บมือเช้าเช้า
อืม อืมถ้าเจ็บอีหลีมันไปบ่ได้เลยไปหา
เจ็บอีหลีนอนบ่ได้ไปบ่ได้เลยกินข้าวก็บ่ได้
รับจ้าง อื ม
มือเจ็บแฮง
อืมๆๆๆ
อยู่เฮือนตลอดคันเจ็บ
โดย
คันมื้อใดมันดีจะเฮาไปไปหาหน่อไม้ไปหาปีกล้วย
อืม อืมเจ้าไปหาไกลบ่เจ้าย่างไปบ่หาปีกล้วยนี่
ย่างเอา
ย่างเอาบ่
ไปรับจ้างเขาก็ย่างเอา
อืม
หมู่จะมีรถเขาขี่รถ เอื้อยจะไปขี่รถเขาไปขอขี่รถเขา
โดย โดยโดย อืม
เขาเห็นเขาเก็บเอาคันรับจ้างเขา
อืม
เอื้อยบ่มี ในใจนี่เฮาอยากได้ แบบมันหาเงินบ่ได้ ซื้อข้าวตลอด
อืมข้าวนี่เจ้าซื้อมาเทื่อหนึ่งจัก จักโล
ถ้วยหนึ่งสองถ้วย
บ่
โดย
ตอนนี้เจ้ามีจักถ้วยตอนนี้
ถ้วยปลาย
ใช้น่ะเบิ่งดู
แต่เอาไป
นี่อยู่เฮือนแม่เฮานี่เฮา
เรือนแม่เพิ่นบ่ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ติบกับติบเปล่าจ้ะอันนี้บ่ข้าวกินเจ้านะ
โดยนี่
ข้าวแต่มื้อใดนี่นะ
มื้อวานนี่
เออคือผงแต่เนาะ
โดยนี่เฮาอันหุงข้าวเจ้าเฮาซื้อข้าวเจ้า
ชื่อข้าวเจ้าหุงเอาเพราะว่ากินมันเจ็บกระเพาะแม่นบ่
โดย
อืม
เฮาหุงเอา
อืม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 
กินบ่ได้
อืมเจ็บเนาะ
โลนโลสามพันกินข้าวเจ้า
อืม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 อ่ะตามตนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ฝนตกเช้าแล้วเราก็สิเดินทางก่อนนะจ๊ะเนาะ
โดย
เอาซะเฮาก็สิซอยเอื้อยพอได้ซื้อข้าวกินได้ซั่นได้จักเล็กจักน้อยเด้อเด้อ
โดย
เฮาก็คือว่าได้เฮาก็มีบ่หลายเนาะ
แม่น
เฮาก็สิซอยได้อยู่เล็กๆน้อยๆน้อยแป๊บหนึงเด้ออ่ะห้าสิบพันเด้อเด้อ
โดย
พอได้ซื้อกินเด้อ
โดยขอบใจละลายผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ให้ร่ำให้รวย
โดยเป็นเงินเฮาเองนี่แหละเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดยเอาจังได๋สู้ๆเด้อเด้อ
อ้าวสาธุ
ไปเฮาเดินทางก่อนเด้อ
โดย
สู้ๆอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
โดยเนาะตั้งอกตั้งใจเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ใหญ่เนาะ
โดย
อ่าป้าซะสบายดีเนาะเอ้ยเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
โดยฮ่าเนาะฝนตกนอนนำกันสองคนนี่ติ
โดย
อืมอืมอืม
ลงตารางนี่เห็นหักหมด
โดยผักกระตูแล้วนี่รุ่นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มัดเอา
มัดเอา
โดย
โอ้ยเนาะมันอยู่หิมทางครับเนาะ
โดย
เอาเอาพี่น้องเอ้ยอ้าดูเนาะนี่เลยค้ำเอาจนทักเนาะแต่ละเสาก็ได้ดอกก็ได้ฮ่าเป็นแม่ห้างนางไม้นี่เสานี่ก็ได้โอ้ค้ำเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะไปจ้ะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยนอนไต่ตนสงสารแล้วนะพี่น้องเลยฝนก็ตกฝนดินจ้ำโอ้รถเหยียบแรงโอ้โหเนาะเฮ็ดจังไดพี่น้องเนาะทางมาบุญก็อ่ากำลังบ่หลายก็ซอยได้คนละเล็กคนละน้อยเนาะซอยเราอยู่พี่น้องเอ้ยแต่อีตนเราได้เราเรามาก็ได้ลูกผัวก็อ่าปะเราก็แบบโอ้ยเนาะย้อนเราป่วยเราโซอ่าเอาผัวใหม่กันรถชนตายแล้วว่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาก่อนพี่น้องนะพบเจอกันคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณไปพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มไปแล้วพี่น้องสำบายดีไป